มีสองโตจ้า
สองลูกหยกมงคลเนาะมงคลได้จากเดือนแล้วแม่
2 เดือนกว่าจ้า
2 เดือนกว่าเนาะ
135จ้า ผสมสร้างอุดรไว้จ้า
ไปสัก
แม่ท้องสุกจ้า
แม่ทองสุก
142จ้าท้องเก้าเจริญจ้า
เก้าเจริญรับประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้องจ้า
ได้จากเดือนแล้วยังสาวเรียบร้อยแล้วเนาะรับประกันท้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาอยู่กับผู้ใดเนาะบอกพี่น้องเนี่ย
อยู่กับน้องฟิวจ้า
ครับน้องฟิวอยู่บ้านไหนน้องฟิว
บ้านหนองทุ่มจ้า
ตำบลนะครับ
ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับเมื่อนี้มีจากตัวน้องฟิว
มีสองโตจ้า
สองตัวเนาะมาเบิ่งตัวแรกก่อนพี่น้อง
ผมหนึ่งกับตัวแม่มันตัวหนึ่ง
ตัวแรกนี่เป็นโคมแม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูกแม่เนาะ
จ้า
อันนั้นลูกสาวเรา ลูกสาวเราเป็นลูกสาวตัวใดก็
ของหยกมงคลจ้า
ลูกหยกมงคลเนาะ ลูกสาวเราก็บ่ได้อาบน้ำพี่น้อง เอาไปอาบน้ำให้เราเนี่ยเราบ่มีเวลา มีซื้อป่ะล่ะเนี่ย
บ่มันมีชื่อดอก
มันมีซื้อที่ไปตั้งไว้ด้วยพี่น้องลูกหยกมงคลได้จากเดือนแล้วแม่ไอ้น้องฟิว
2 เดือนกว่าจ้า
2 เดือนกว่าเนาะ ครับอันนี้เอกสาร เราว่าอาบน้ำให้มันไห้แล้วคน ครับมาเบิ่งตัวแม่
บักลาย
ตัวแม่แล้วนี่
คนดีๆนะเพราะมันให้เราเห็นทั้งช่วงน้ำมันเนี่ยช่วงหญ้ามันเนี่ย
แล้ว เราสูงเท่าไหร่น้องฟิว
135จ้า
135ตอนนี้ท้องเราเป็นยังไงครับ
ผสมสร้างอุดรไว้จ้า
ได้สร้างอุดรไว้เนาะ ได้จากมือแล้วนะ
ได้พอเดียนไป
ห่วยมันได้หลายมือแล้วตอนนี้24 พฤษภา มันเป็น2 เดือนแล้วหรือ2 เดือน3 เดือนแล้วตอนนี้ ตามเอกสารนี่แหละเนาะ ส่งนิ่งไป
บ่เห็นมันขึ้นได้หรอจ้ะ
รอตรวจท้องแล้วจ้า
ครับตัวนี้รอตรวจท้องแต่ว่านุ่มเราก็สงไข่เลยล่ะพี่น้อง เอาเป็นรุ่นเราว่าท่านได้ตรวจท้อง รุ่นสร้าง กับแม่ลูกสิเปิดไว้เท่าไหร่น้องฟิว
เปิด85จ้า
85,000กับเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องกันได้ติดสร้างเข้าไปในแห้งคัก
คันติดสร้างเข้าไปก็บ่แม่นราคานี้แล้ว
ครับ คันติดสร้างเข้าไปบ่แม่นราคานี่สั่นแล้วว่า อันนี้ให้ไปรุ่นเอาแต่ว่าทรงนิ่งแล้วแล้วแม่แล้วว่าในสร้าง อันนี้ลูกใบลูก เอกสารครบ 85,000 ราคานี่ต่อรองได้บ่น้องฟิว
ต่อรองได้เล็กน้อยจ้า
ครับต่อได้เน็ตเล็กน้อยสั่นแล้วว่าเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง ครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับ ครับมาพ้อกับตัวที่สอง ตัวที่สองนี่เป็นควายแม่เดียวแล้วซื้อว่าแม่หยังน้องฟิว
แม่ท้องสุก
แม่ท้องสุกจ้า
แม่ทองสุกโอ้ควายใหญ่เด้อพี่น้องผมสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
142จ้า
142ย่างหนาเลยตัวนี้ ตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับ
ท้องเก้าเจริญจ้า
เจริญรับประกันท้องบ่ครับ
ประกัน
ประกันท้องจ้า
ได้จากเดือนแล้วน้องฟิว
4 ถึงใกล้ 5 เดือนแล้วครับ
ครับสาวยังสาวเรียบร้อยแล้วเนาะรับประกันท้อง ท้องเก้าเจริญ มันธรรมดาพี่น้องตัวนี้แม่ใหญ่แข้งขาดี มีตำหนิว่าน้องฟิว
บ่มีตำหนิจ้ารับประกันตำหนิทุกอย่างจ้า
หางยาวนุ่มซีเต้าครบ ไปรุ่นเอาตัวแม่หรือตัวผู้
โอ้
ของแรกเราได้ลูกจากตัวแล้วอ่อนน้องฟิวพอท่านได้ลูกเนาะ
จ้ามันเป็นสาวใหญ่บัดนี้
เอาใหญ่ห้องแรก
มันก็ทับให้มัน
ครับ
ผมที่
ที่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิด210,000จ้า
210,000
ตื่นมา
ราคานี่ต่อรองได้บ่น้องฟิว
ต่อรองได้จ้า
ครับ สนใจกับกิ้งกลางมาหาเราได้ ความสูง มาตรฐานพี่น้องนมซีเต้า หางลามดีอยู่ ควันตกสว่างดีเนาะ ครับเบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบนะครับ
098
098
540
540
4153จ้า
4153 เป็นรุ่นเอาว่าตัวแม่หรือตัวผู้ในท้องเก้าเจริญเด้อพี่น้อง ครับมาเบิ่งตัวจริงหรือว่ามา ต่อโทรศัพท์มัดให้เราไปส่งเลยก็ได้ สั้นก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ